สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ 1.2 ลิมิตของลำดับอนันต์นะคะ ต่อจากคลิปคราวที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองมาไล่ดูตัวอย่างเลยนะคะ ไปตัวอย่างที่ 1 เลยค่ะสำหรับวันนี้นะ ในตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่าจงหาลิมิตของลำดับเมื่อข้อที่ 1 an เท่ากับ 1 ส่วน n กำลัง 2 ข้อที่ 2 an เท่ากับ n กำลัง 3 นักเรียนคะในการหาลิมิตของลำดับนะคะ เราก็จะดูว่าลำดับอนันต์ที่เราเรียนในคราวที่แล้วถูกไหมคะว่า ในเรื่องของลำดับเนี่ยพจน์ที่ n ของเขาวิ่งเข้าใกล้หาเลขอะไร ถ้าเขาวิ่งเข้าใกล้หาจำนวนจริงใดจำนวนจริงหนึ่งจำนวนจริงนั้นนั่นแหละค่ะ เป็นลิมิตของลำดับอนันต์นั้น แต่ถ้าลำดับอนันต์นะคะพจน์ที่ n ของเขาเนี่ยวิ่งเข้าใกล้ค่าที่มันไม่ใช่ค่าใดค่าหนึ่งอาจจะเป็น2ค่าหรือ3ค่าหรือไม่เข้าใกล้ค่าใดๆเลย อย่างนี้ถือว่าลำดับนั้นมีลิมิตไหมคะ ไม่มีลิมิตนะคะนักเรียน โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะอ้อลืมอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อคลิปของคราวที่แล้วถูกไหมคะการหาลิมิตเราจะเน้นในเรื่องของการเขียนกราฟแล้วดูพจน์ที่ n ว่ามันวิ่งเข้าใกล้อะไรนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ พื้นฐานเดิมเลยนะคะว่าในการหาลิมิต ถ้าเราไม่หมดหนทาง ไม่รู้จะหาเลยว่ามันจะหาลิมิตอะไร นักเรียนให้ย้อนไปกับความรู้พื้นฐานเดิมก็คือการเขียนกราฟนั่นเอง มาดูตัวอย่างที่ 1 มาดูข้อ 1 เลยนะคะ เขาบอกว่าจาก an เท่ากับ 1 ส่วน n กำลัง 2 ตัวเนี้ยเราจะเห็นว่าถ้าเราเขียนกราฟนะคะ n กำลัง 2 n มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นยังไงคะมันก็จะมีค่าเป็นไงคะ น้อยลงเรื่อยๆเนาะเราลองมาดูนะคะ ว่าเราเขียนลำดับถ้าพจน์ที่ 1 แทน n เป็น 1 ก็ได้ 1 ถ้าพจน์ที่ 2 แทน n เป็น 2 ก็ได้1ส่วน4เห็นไหมคะพจน์ที่ 3 แทน n เป็น 3 ก็ได้1ส่วน9นะคะ ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะนักเรียน เห็นไหมคะว่า 1 ไป1ส่วน4ไป1ส่วน9ไป1ส่วน16มันเป็นยังไงคะn มากขึ้น แต่ค่าพจน์ที่ n เป็นไงคะ ลดลงเรื่อยๆ เข้าใกล้ 0 เมื่อเข้าใกล้ 0 แสดงว่าลิมิตของเขาเป็นยังไงคะ เท่ากับ 0 นั่นเอง ไปดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 an เท่ากับ n กำลัง 3 เรามาดูลำดับนะคะ n เป็น 1 ได้ 1 n เป็น 2 ได้2กำลัง 3 ได้ 8 n เป็น 3 ได้3กำลัง 3 ได้ 27 เห็นไหมคะ มันเป็นไงคะ ค่าของพจน์ที่ n เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นว่า n มากขึ้น พจน์ที่ n ก็เป็นไงคะ มากไปเรื่อยๆเลย ไม่เข้าใกล้จำนวนจริงใดจำนวนจริงหนึ่งเลย อย่างนี้ถือว่าลิมิตเป็นไงคะ ไม่มีค่านะคะ จากข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ นะคะว่ามันมีทฤษฎีอะค่ะที่สอดคล้องนะคะ แต่การพิสูจน์ขอละไว้นะ ทฤษฎีที่สอดคล้องเนี่ยเราให้เป็นทฤษฎีบท1นะคะ ทฤษฎีบท1บอกว่าถ้า r เป็นจำนวนจริงจะได้ว่าลิมิตของ1ส่วน n กำลัง r เห็นไหมคะ n เป็นเศษส่วนอยู่ข้างล่างยกกำลัง r มันจะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆก็คือลิมิตมันจึงเป็น0แต่ถ้า n กำลัง r เห็นไหมคะ n มากขึ้นเรื่อยๆลิมิตนะคะค่า n วิ่งเข้าใกล้สู่ infinity มันก็จะไม่เข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ถือว่าไม่มีค่านะคะนักเรียนจำทฤษฎีบทที่1ไว้นะคะจำไว้นะคะ อ้าวไปดูนะคะ ในตัวอย่างที่2ค่ะในตัวอย่างที่2จะมีอยู่3ข้อนะคะข้อที่1 an เท่ากับลบ1ส่วน2ยกกำลัง n ข้อที่2เท่ากับ an เท่ากับลบ5ส่วน4ยกกำลัง n ข้อที่3 an เท่ากับ2กำลัง n นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ ถ้าเรามองกราฟเราจะรู้เลยถูกไหมคะว่า ข้อไหนมีลิมิต ข้อไหน ไม่มีค่านะคะเราลองมาดูวิธีทำก่อนเลยนะคะข้อที่1นะคะถ้าลบ1ส่วน2ยกกำลัง n เราก็แทนเป็นลำดับนะคะ n เป็น1ก็ลบ1ส่วน2ยกกำลัง1ได้ลบ1ส่วน2 n เป็น2ก็ลบ1ส่วน2ยกกำลัง2ได้4ไหมคะ n เป็น3ลบ1ส่วน2ยกกำลัง3ได้ลบ1ส่วน8ไปเรื่อยๆนักเรียนจะเห็นเป็นไงคะ ถ้าเราไม่แน่ใจให้เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกใช้ความรู้พื้นฐานค่ะคือเขียนกราฟนะคะเราก็จะได้กราฟเป็นลักษณะนี้เป็นไงคะ มันขึ้นลงก็จริงแต่มันวิ่งเข้าใกล้ศูนย์เห็นไหมคะเนี่ยเข้าใกล้ศูนย์ก็คือเข้าใกล้หาแกน x แกนยิ่งเข้าใกล้หาแกน x มากที่สุดนักเรียนดูเส้นตรงค่ะเส้นตั้งนะคะแกนตั้ง y เนาะมันจะมีค่าเข้าใกล้เลยคะ0สรุปเลยค่ะลิมิตข้อนี้เป็นไงคะ มีค่าเท่ากับ0นั่นเองไปดูข้อที่2ถัดไปนะคะลบ5ส่วน4ยกกำลัง n ค่ะอ้าวเขียนเป็นลำดับนะคะก็จะได้ลบ5ส่วน4 25ส่วน16ลบ125ส่วน64เห็นไหมคะแทน n เป็น1เป็น2เป็น3เราก็จะได้กราฟนะคะถ้าเรามองอย่างเงี้ยไม่ออกเพราะมันเป็นลบเป็นบวกสลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เราก็ไปดูพื้นฐานเดิมก็คือดูการเขียนกราฟพอเขียนกราฟอ้าว มันเป็นไงคะ มันห่างออกไปเรื่อยๆนะคะมันห่างออกไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่เข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งเลยสรุปเลยค่ะว่าลิมิตตัวนี้เป็นไงคะไม่มีค่านะคะต่อเลยนะคะข้อ3ย่อยค่ะ ข้อ3ย่อยนะคะ an เท่ากับ2กำลัง n เขียนลำดับเห็นไหมคะ n เป็น1ได้2 n เป็น2 2กำลัง2เป็น4 n เป็น3 2กำลัง3ได้8มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ถ้าจริงๆเราเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยถูกไหมคะว่ามันไม่เข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งเนาะแต่ถ้าเราจะดูพื้นฐานเดิมของเราก็คืออะไรคะเขียนกราฟเป็นไงคะ พุ่งขึ้นไม่เข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งเลยอย่างนี้ถือว่าลิมิตเป็นไงคะ ไม่มีค่านะคะนักเรียนคำว่าไม่มีค่าตัวนี้ถ้าเป็นหลักสูตรเดิมเขาจะเขียนว่าลิมิตตัวนี้หาค่าไม่ได้นะคะแต่หลักสูตรใหม่หนังสือเล่มใหม่นะคะเดี๋ยวเปิดเทอมครูจะแจกให้นักเรียนทุกคนนะคะเนี่ยคือหนังสือเล่มนี้นะคะตัวนี้นะคะ เขาระบุเขาใช้คำว่าไม่มีค่า ครูก็ยอมรับเหมือนกันนะคะว่าครูก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะกับคำคำนี้แต่ก็จะต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับหลักสูตรใหม่ให้ได้นะคะ โอเค ถัดไปเลยนะคะ มาดูนะคะใน3ข้อย่อยเขาจะสอดคล้องกับทฤษฎีบท2ทฤษฎีบท2บอกว่าให้ r เป็นจำนวนจริงบวกจะได้ว่าถ้า absolute r น้อยกว่า1แล้วเห็นไหมคะดูนะลิมิต r กำลัง n ถ้า r ตัวนี้น้อยกว่า1มันจะมีค่าเท่ากับ0ถ้า r กำลัง n ตัวนี้นะคะ r มันมากกว่า1จะไม่มีค่านะคะ ดูถัดต่อไปนะคะ ก่อนถัดไปครูขอย้อนไปทบทวนทฤษฎีบทที่1ก่อนนะคะนักเรียนดูนะเพราะฉะนั้นถ้าทฤษฎีบทที่1มันจะเป็น1ส่วน n กำลัง r เลขชี้กำลังเป็น r เห็นไหมคะแต่ถ้าทฤษฎีบทที่2เลขชี้กำลังเป็น n นะคะ โอเคดูตัวอย่างที่3เลยนะคะ เราจะเอาความรู้เดิมในเรื่องของการเขียนกราฟและความรู้ใหม่ในเรื่องของทฤษฎีบท1กับบท2มาแก้โจทย์ปัญหานะคะมาหาค่าตัวนี้นะคะเริ่มเลย ข้อที่1ค่ะ ข้อที่1 เห็นอย่างนี้ตอบได้เลยไหมคะ เนาะ ครูเขียนคำตอบเลยนะลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ 7 ลิมิตของ 7 ถ้า n เป็น 1 นะคะพจน์ที่ 1 ก็ได้ 7 n เป็น 2 พจน์ที่ 2 ก็ได้ 7 เพราะฉะนั้น n ไปเรื่อยๆ ยาวไปเรื่อยๆ ทุกพจน์ก็มีค่าเท่ากับ 7 เพราะฉะนั้นลิมิตตัวนี้มีค่าเท่ากับ 7 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ลิมิตของ n วิ่งเข้าใกล้ infinity นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ มันเป็น 1 ส่วน n กำลัง 3 ถ้าเป็น 1 ส่วน n กำลัง 3 ย้อนไปดูซิ มันมีทฤษฎีบทที่ 1 เห็นไหมคะ ลิมิต 1 ส่วน n กำลัง r นะคะ n กำลัง r r เป็น 3 นี่ก็ได้ในบรรทัดแรก บรรทัดแรกบอกลิมิต 1 ส่วน n กำลัง r นะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็ได้เป็น ลิมิตครูแทนค่าเลยนะคะ n กำลังยกกำลัง 3 เนาะ เท่ากับ 0 นั่นเอง ตามทฤษฎีที่ 1 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ลิมิต 1 ส่วน n ยกกำลังลบ2นะคะ จริงๆมันจะเหมือนข้อนี้ถูกไหม แต่ r เขาบอกว่าเป็นจำนวนจริงบวก มันเป็นลบ2ค่ะ เราต้องเปลี่ยนรูปมันก่อน มันก็จะได้เลยคะ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ 1 ส่วน n ยกกำลังลบ2เท่ากับเป็นลิมิตอะไรคะ บางคนรู้แล้ว n กำลัง 2 นะคะ มีค่าเท่ากับนี่ n กำลัง r ตัวนี้ไม่มีค่าตอบไปเลย อ้าว แล้วเมื่อกี้เราจะครูจะมาเขียนเท่ากับทำไมคะเนี่ย ครูก็ต้องเขียนว่าอะไรคะ ไม่มีค่า นักเรียนบอกอาจารย์มโนเปล่า 1 ส่วน n ยกกำลังลบ2อ่ะ เท่ากับ n กำลัง2ได้ไง นักเรียนจำได้ไหมคะ ในเรื่องของเลขชี้กำลังว่าถ้าเป็นอะไรนะ เลขชี้กำลังอะค่ะ ถ้ามันเป็นเศษส่วนอย่างเช่น2กำลัง3เนี่ย เราเอาขึ้นไปข้างบนได้2ยกกำลังลบ3นะคะ แต่ถ้าเป็น1ส่วน2กำลังลบ3เราเอาขึ้นไปข้างบนก็เป็น2กำลัง3อันนี้เป็นสมบัติของเลขชี้กำลังค่ะ ตอนที่นักเรียนเป็นเด็กละอ่อน หน้าตาหน้าละอ่อนกว่านี้ ถามว่าตอนนี้ละอ่อนไหมละอ่อนละอ่อนนี้ก็ละอ่อนค่ะ ตอนนั้นนักเรียนอยู่ม.อะไรคะม.5 โอเคเนาะนะคะ มาดูถัดไปค่ะ ข้อที่ 4 เลยแล้วกัน ไม่ชวนคุยละเนาะ n เข้าใกล้ infinite นะคะ เดี๋ยวชวนคุยมากไม่ได้ เดี๋ยวเปลืองเน็ตนะคะ <laughs> เปลืองเน็ตเดี๋ยวนักเรียนไม่มีเน็ตเรียนของครูต่อนะคะมาดูนะคะ ข้อที่ 4 ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของลบ1ส่วน3ยกกำลัง n มันยกกำลัง n นี่มันก็ยกกำลัง r ใช่ไหม ไม่ใช่ มันต้องเป็นทฤษฎีบทที่2นะคะ ทฤษฎีบทที่2มาแล้วมาเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ มันได้เท่ากับเท่าไหร่คะเนี่ย เราจะเห็นว่าอะไรคะ เราจะเห็นว่า absolute ลบ1ส่วน3เห็นไหมคะ เทียบ absolute นะ เทียบตรงนี้ absolute มันน้อยกว่า1มันได้1ส่วน3เป็นบวกนะคะ ถ้า absolute ของเขาเนี่ยมันได้1ส่วน3นะคะ ถ้าใครงงมาครูเขียนแทรกเข้าไปก็ได้ค่ะ เท่ากับ1ส่วน3ซึ่งมันเป็นน้อยกว่า1เมื่อน้อยกว่า1เข้าเงื่อนไขนี้ลิมิตเป็น0นะคะ ลิมิตเป็น0นะคะ มาดูข้อ5ค่ะ ลิมิต n เข้าใกล้ infinite นะคะ ของอะไรคะ1ส่วน3ยกกำลัง n 1ส่วน3ยกกำลัง n ก็คือ absolute ของเขาเป็นยังไงคะ ได้1ส่วน3ซึ่งมันน้อยกว่า1เมื่อน้อยกว่า1ก็แสดงว่าเป็น0อีกแล้วค่ะ เนาะถัดไปข้อที่6ค่ะ เราจะได้ลิมิต n เข้าใกล้ infinite ของลบ4ส่วน3ยกกำลัง n เราจะเห็นว่ามันเป็นยังไงคะลบ4ส่วน3 absolute ขอเขียนด้านนี้เลยเนาะ absolute ลบ4ส่วน3นะคะ เขาเท่ากับ4ส่วน3ซึ่งมันเป็นยังไงคะ มากกว่า1ถ้ามากกว่า1เข้าสู่เงื่อนไขบรรทัดที่2คือไงคะ ไม่มีค่านะคะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ5กำลัง n นี่เลย5กำลัง n 5กำลัง n ก็คือ absolute ของ5มันมากกว่า1นะคะ เป็นไงคะ มากกว่า1เป็นไงคะ ไม่มีค่าค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลิมิต n เข้าใกล้ infinite ของ5กำลัง n เป็นไงคะ ไม่มีค่านะคะ เป็นยังไงคะ เป็นไงบ้าง เราพอมองออกเนาะ พอแยกออกเนาะนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนแยกออกแล้ว พอมองออกแล้วนะคะ นักเรียนลองกลับไปทบทวนอีกสักครั้งนะคะ แล้วจากนั้นนักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกทักษะเนาะ 1.2 ขอไข่ได้เลยนะคะ นักเรียนพอไปทำแบบฝึกทักษะ 1.2 ขอไข่ แล้วนักเรียนลองตรวจดูนะคะว่า ที่เฉลยไปนะคะ ว่าตัวเองคิดยังไง มันผิดตรงไหนนะคะ แล้วถ้าไม่เข้าใจให้นักเรียนทักไลน์มาถามครูได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะในทฤษฎีบท1กับบท2นะคะ เดี๋ยวเนื้อหาถัดไปนะคะ เราจะใช้เนี่ยความรู้ในทฤษฎีบท1กับบทที่2ตัวนี้ค่ะ ไปประยุกต์นะคะ หาค่าต่อนะคะ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปทำแบบฝึกทักษะ 1.2 ขอไข่กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน